เต็มตัวแล้วนะครับดูว่าเพชรนาทีก็พยายามขยับเข้าไปมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในโอ้โหแต่ว่าไม่ยอมเลยนะครับก้องฟ้ามีแข้งขวาในก็มีแหละครับคอยขวางคอยแทงสู้อยู่ตลอดเกมการชกนี่เร้าใจแล้วครับคู่นี้เพียงยกที่3เท่านั้นครับ
พยายามเปิดเกมเบียดวงในแล้วครับหยกนาทีครับก้องฟ้าชิงเสียบไปเสียบไปอีกทีหนึ่งครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับหยกนาทีขึ้นคอได้ตีไม่ตีครับพยายามเหน็บเข่าขวาไป
<laughs> นี่ครับ โอ้โหขยับเดินเปิดเกมเร็วเลยครับหยกนาทีโอ้โหดูจับ มาไป โอ้แต่ว่าก้องฟ้าครับมาไหนพอได้ดู กรรมการธีรวุฒิแกแยกมากองฟ้าแกก็มีลูกคอยโต้สวยเหมือนกันครับเนี่ยอุ้ยโอ้โห ดูครับมา กองฟ้าเดี๋ยวดูครับ ดูมาตอนนี้รับก่อนก้องฟ้า
ดูว่าจะเริ่มแรงขึ้นมาตามลำดับนะครับหยกนาทีมีหมัดนำไปก่อนแข้งแล้วก็จะปล้ำในวงในก็ยังตีไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับก้องฟ้ามีลูกขวางแล้วก็แทงสู้เอาละครับตอนนี้มีหมัดนะครับดูนะครับนำไปก่อนจะปล้ำในโดนตั้งกำแพงหน้าเอาไว้
โอ้โหดูฮะหยกนาทีเปิดเกม เดี๋ยวดูครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหม่แต่ว่าชกกันสนุกเหลือเกินเสียบเข้าไปก้องฟ้า ยกนาทีกรรมการธีรวุฒิแยกก่อน
แต่ว่าหยกนาทีต้องพยายามฮึดนะครับทีมงานที่มุมนี้บอกให้เดินอย่างเดียวต่อยท้องต่อยหน้าเบียดไปด้วยเอาดู ศอกกลับมาอีกแล้วครับ